กูเรียกสวัสดีค่ะ
พี่รถจะพอดี
สวัสดีค่ะทำอะไรกันคะวันนี้
เมี่ยนอันผันมันเมี่ยนท่อนผัน
สวัสดีค่ะ นั่งอ้อยต้อยอยู่นี่
เมี่ยนท่อนผัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวน้องสาวใส่มัน กู้มันออกไปแล้วพี่น้อง
ผู้มันมองเสียงานแล้วมอง
กู้มันมองเสียหยาแล้วค่ะ
หน่อยๆที่หน่อยๆได้
พื้นที่นิดเดียวได้ตั้งหลายบาท
เจ็ดกันกว้าง
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ครูวิโรจน์ปิ่นงามด้วยค่ะเนี่ย
อันนี้ก็ญาติดูกมันเพ่น
ครูวิโรจน์ปิ่นงาม แล้วขยันหลายครูวิโรจน์ก็ได้
เราบอกเอาใบออกถ้าไปซุ่มให้งัวฉัน นี่สบายใจอยู่คันได้เมียนอันนี้แล้วบ่ได้เหี่ยวนะตลก ไปใดก็ได้ บอกเขาเลยบุรีอยู่ให้
เดี๋ยวจะไปถ่ายข้าวไรเบอรี่ข้าวไรเบอรี่เอา
แต่ว่าอยู่หนาสันมันลวกนะสันว่า สีไทยทิมใส่มันรุดละ ลวกไหล
อันนั้นก็ลวกดิ
ลวกไหลไปเบิ่งเจ้าว่าเป็นเตาไว้บอกกันเจ้าว่าเอาไว้
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ มาหนาด้วยค่ะ พี่น้องเบิ้งพุ่นอ่ะ ป๊าดบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะครูฤทธิ์ เหนื่อยครับ สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ
มาบ่ทันมัน
สู้ๆค่ะ ครูฤทธิ์ก็เกษตรกรเต็มขั้นเลยแหละทีเนี้ย นี่ค่ะถอนมันออก
ได้สองเที่ยว ได้สองเที่ยวยันมัน หญ้าท่วมเนี่ยด้วย
ที่มากู้วันเนี้ย ได้กี่
ได้สองเที่ยวได้เงิน5,000 กว่า
โอ้ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะพาไปดู พา FC ไปดูข้าว พูนค่ะพี่น้องเบิ้ง กุมพันจะ พาไปดูข้าว เนี่ย ข้าวงามค่ะ ข้าวงามมากเลย ไม่ใช่มีน้ำขังด้วยเนี่ย โอ้สวย นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าดงาม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากัน โอ้ยสุดสวยข้าวสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ป้าทางโน้นก็จะเป็นภูแลนคาค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้ธรรมชาติบ้านเรา ข้าวสวย นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ข้าวเขียวขจีเลยค่ะ ทุ่งนาข้าวป้าดงามพี่น้อง สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ พี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวเบิ้งเขา สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยหรูสวยเลิศเลยค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้องงามงาม กว่าคุ้มพันสะออนเขาพี่น้องเบิ่งกว่า งามงาม สุดๆเลยค่ะ ท้องทุ่งนา สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพริกด้วยค่ะ ไปเบิ้งพริกเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น่ามีพริกนะ พริกโอ้ได้หญ้าออกแล้วก็เป็นลูกด้วยเนี่ย ติดผลแล้วเตือน เนี่ยได้หญ้าออกก็ได้กิน ป๊าดพี่น้องเบิ้งบักพริกวะเนี่ย บักพริกน้อยเดียวเตือน ป๊าดตกหยาบย่างพี่น้องเบิ้ง พริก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 สวยงามมากเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ